โยมไปแล้วก็เป็นเจ้าของ ธูปเทียนทอง
กินน้ำคนน้ำ
แล้วก็แผ่นทองก็นี่ก็
น้ำไอ้แม่ เอ๊ะตรงนี้มันนั่งพุ่มค่ะล่ะ
วันนี้ยังยกไปโยมนี่คุณพ่อโยม
โอ้ย
เพราะเธอเองอย่างนี้
เรียกครับว่า
มันต้องขอห้า ไม่อยากทำต่อ
เราจะไป3 โมงพระยังไม่กี่โมงเลย
จะได้ไปแม่
เราญาติโยมเปิดเพื่อเปิด โยมแล้วไม่ได้โยมแล้ว
จ้า จะได้มาแม่เวียนบ้านน้องเด้อจ้า
เออ เว้ย
ที่เขา
เออดูมีหัวลืมแล้วมันเลย
โยมนั่งในแล้วก็ภาวนาด้วยโยมอย่านั่งแค่ โอ้โหเข้า แล้วโยมสุขอยู่นะ ในก่อนเราตั้งจิตไว้ใจตั้งใจปฏิบัติตั้งบุญตั้งกุศลทำให้เต็มที่โยมทำให้เต็มที่ เราเวลาเรามีน้อยก็จริง แต่ตอนนี้เรา
โอ้คอยไปรับ
โยมน้อยสุดควรกับเวลานะ โยมรีบเข้าเฝ้าโยมตอนนี้
โอ้
พระภาคก่อนยุติชัดเจนมอบเสียงมอบไว้กับ ทาง พระบ้านไม่หลับต่อไปช่วงนี้ขอ
ลืม
โอ้ย
ราคาลืมหัวเรา เราต้องดีหรอ ว่า มาลองกิน
โอ้ย โอ้ โอ้ทาง ไว้บ่เป็นคือบ่เป็นแปรนอ
เดี๋ยวกินแล้วก็ไปลืมหมด มัวแต่ไปนั่งในบาลัมพิธีบ่ได้ลองชิมของดีแล้วต้องชิมก่อนแล้วก็ไปนั่ง ตรงไหนก็ได้จะออก ได้ เอามาให้ เป็นอิ่มบุญไหมเจ้าวันนี้ เมื่อวาน
กล้องนะกล้องนะ
เอาข้าวเหนียวปลาร้า เลือกไม่ทันอ่ะประมาณ
เราเห็นไหม
แม่เขาลืม
นี่ผู้ประแยง
โอ้ลืมเลยแก ขาย อันนั้นก็จะมาขายเรา
กินแล้วไม่ได้กินแล้วก็ ลำตอนนี้ก็เปิด
เดินมา
หัวเนี่ย
แต่จะไม่ได้ได้แล้ว
นี่ ก็นั่งก็บอก
เรา